ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง BosChoo สวัสดีพี่น้องๆทุกคน วันนี้ผมอยู่กับเกมที่มีชื่อว่า That's not my boss หรือว่า <laughs> นั่นไม่ใช่หัวหน้าของฉัน ซึ่งผมค่อนข้างมั่นใจว่ามันจะไม่น่ากลัวอย่างแน่นอน แต่แต่ว่าแหม่ไหนๆก็ไหนๆแล้วมาครับ That's not my boss ไอ้นี่มันไม่ใช่หัวหน้าของฉัน ผมอยู่ในบ้านหลังหนึ่งครับ ที่ใครก็ไม่รู้ โอ้โห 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 เย้โอ้โห โอ้โห โอ้โห แต่มันมืดไปแล้ว อ๋อ มีคนมาเคาะประตูบ้าน ทำไมไม่โทรมาก่อนล่ะ อาจจะเป็นเมียเราก็ได้ ใครจะไปรู้ สวัสดีครับ รอแป๊บหนึ่งครับ ใครมาวะ มีรถมาจอดหน้าบ้านด้วยนะครับ เสียงเพลงเสียงเกมเข้าปกติ เอ้ย สวัสดีครับ ใครเนี่ย ใครอ่ะ อันนี้คือน่าจะเป็นหัวหน้าผมอย่างแน่นอนเลย เฮ้ย รู้ไหมทำไมไม่ใช้เวลานานจังเลยเนี่ย โอ้โห แม่งอ่านไม่ทัน หัวหน้าครับ ตอนนี้เนี่ยนะ มันเกิดอะไรขึ้นครับ ผมชื่อว่าแจ็คใช่ไหม อ่า ว่าไงอะหัวหน้า เออ เดี๋ยวค่อยถามได้ไหม แกขายของเมื่อเช้าไปแล้วแกทำเรื่องผิดพลาดไปนะ ตอนนี้เนี่ยนะครับ หัวหน้า ใช่แล้ว แกมีปัญหาแน่ ไอ้ขี้ขลาดไอ้กระจอกเอ้ย โอ้คุณด่าผมแรงเกินไปหรือเปล่าครับ เออไม่เป็นไร ผม ผมเข้าใจครับ ผมเข้าใจ นายไม่ได้รับสายฉัน เออ ฉันไม่ได้เขียนที่อยู่ให้หัวหน้าไปนี่นาทำไมหัวหน้าถึงรู้ที่อยู่ฉันได้ เอาแล้วไง เหมือนเราเนี่ยจะเป็นพนักงานขายของให้กับหัวหน้านะครับ ซึ่ง โห หัวหน้า จริงเหรอ ตอนนี้ด้วยนะ ทำไมต้องทำอะไรตอนนี้ด้วย คืออะไรอะผมต้องออกไปกับหัวหน้าเหรอ อะไรวะ ฉันควรที่จะไปเอากุญแจแล้วก็ไปขึ้นรถ ไหนไหน กุญแจปิดตู้ก่อน ปิดตู้ก่อน ปิดไงอะโอ้โห อันไหนคือกุญแจผมเอ่ย บ้านกูเป็นบ้านสไตล์มินิมอลมากๆเลยนะ คือไม่มี <laughs> คือไม่มีอะไรเลย <laughs> กลับเข้าบ้านมาเพื่อนอนแบบ กลับมาเพื่อนอนแท้ๆเลย มา มาเพื่อนอนแค่นั้นจริงๆอะไหนกุญแจรถผมครับเนี่ย เอ่อ Where is my car key key car กุญแจรถกูอยู่ไหนอะเอ่อหรืออ๋อนี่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 ห้องนี้เปล่า อ่า กุญแจรถ มันหัวหน้าจะให้เราตามไปที่ไหนสักที่หนึ่งนะครับ แต่ว่าจะให้ตามไปที่ไหนล่ะ ก็คือจะจะต้องเป็น โอ้โห โมเดลบ้านเหมือนกันเป๊ะ โมเดลบ้านไมค์ครับ กด E แล้วก็ไปทำงานซะ อ่ะ อ้าว ถึงแล้วเหรอ ไม่มีฉากขับรถเหรอ สวัสดีครับ จั่วหน้า ไหน ผมทำอะไรผิดหรือเปล่า ผมขายอะไรผิดหรือเปล่าครับ หัวหน้า เดี๋ยวเดี๋ยวดูหน่อยนะว่าร้านเราคือร้านอะไร เหมือนจะเป็นร้านสะดวกซื้อธรรมดานะ ที่พวกคุณเนี่ยไปเล่น Supermarket Simulator กันอะใช่เปล่าอ่ะ นี่เนี่ย โอ้โห เขาบอกว่าสถานที่นี่แม่งเหมือนแบบ ฮะ ไอ ซี ยู แกเป็นใครเนี่ย เสียงอะไรวะ ทำไมไฟดับเนี่ย ฉันจะต้องใจเย็นหน่อย มันอาจจะเป็นเพราะว่าฉันเหนื่อยก็ได้นะ โอเคครับบอกว่าสถานที่แห่งนี้มัน must be a fuse somewhere เอาสรุปไม่ต้องทำความสะอาดแล้วเหรอ ก็คือเราจะต้องไปหาฟิวส์เพื่อที่จะ แก้ไฟดับ อันนี้แหละฟิวส์ชัวร์เลย นี่ไง <laughs> กูเจอง่ายเกิน แล้วผมไม่ต้องทำความสะอาดแล้วเหรอ แล้วไหนคือหัวหน้ากูล่ะไม่เกี่ยวกับหัวหน้าเลยเนี่ย ออกไปข้างนอก แก้ฟิวส์ซึ่งฟิวส์มันควรที่จะอยู่ในไหนวะ มันควรที่อยู่หลังร้านปะปกติแล้วเท่าที่ผมเล่นเกมผีมาเนี่ย ฟิวส์จะอยู่หลังร้านนะครับ หรือไม่ก็แบบอยู่อยู่ไม่ได้อยู่ในตัวร้านอะ อ่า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  บ้านเลย <laughs> นี่ไงโอ้โหตู้แดงเด่นมากเลย โอเค ตอนนี้ไฟฟ้าก็กลับมาแล้ว ฉันสามารถทำความสะอาดห้องได้อย่างง่ายขึ้น นั่นมันเสียงบ้าอะไร Help you with that ใครจะไปช่วย ฉันต้องช่วยตัวเองก่อนตอนนี้ เอ้ย หมายถึง ฉันต้องเอาตัวเองให้รอดก่อน ทำความสะอาดครับ ทำความสะอาด นี่คือร้านร้านกูสกปรกมากอืมเหมือนเราไม่ใช่ร้านสะดวกซื้อนะครับ แต่เป็นร้านแบบขายอุปกรณ์ ก่อสร้างอะไรแบบนี้ไหม เราก็ต้องหยิบอุปกรณ์นี้มา กด E เพื่อที่จะทำความสะอาด โอ้ มันก็ไม่ได้ยากอะไรนี่นา Help me ผมว่านั่นอาจจะเป็นเสียงของบอสผมก็ได้นะ เออว่ะ ใช่ ไอคนที่เดินมามาบ้านเราเนี่ย อาจจะปลอมตัวเป็นบอสเรานะครับ จริงๆแล้วก็คือ บอสเราเนี่ย กำลังร้องให้เราช่วยเหลืออยู่ ใช่เปล่า โอเค สุดท้ายแล้วฉันก็ทำความสะอาดเสร็จแล้ว แล้วก็รอลูกค้ามาอย่างนั้นเหรอ โอ้พระเจ้า นั่นมันตัวอะไรน่ะ Holy shit อะไรวะ ตัวอะไรวะ ไหนวะ โอ้โห พิกเซลสุดๆ พิกเซลสุดๆ ชิบหายแล้ว ฉันจะต้องโทรหาหัวหน้าก่อน เราต้องมีใครเล่นอะไรตลกแน่นอนเลย โทรหาหัวหน้าเลย ดีครับ ไม่คุยด้วย รับสิ บอส boschoo รับสายหน่อยเร็ว บ้าเอ้ย บอส ทำไมไม่ ไม่ไม่รับสายเลย นี่เบ่งไฟดับ เวนเอ้ย โทรหาตำรวจดีกว่า เดี๋ยวต้องออกไปจากที่นี่ ไม่มีอะไรปกติเลยตอนนี้ เอาโทรหาตำรวจ เอา โทรหาตำรวจ โทรได้ที่ไหนล่ะ ถูกไหม เพราะว่าโทรศัพท์ เอ๊ะ โทรศัพท์ จริงๆไฟดับมันก็โทรได้ดิ ใช่ไหมโอ้แต่สองสายอะไรไม่เห็นมีเลย <laughs> ไปครับไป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  ไปไหนอะออกไปข้างนอกเหรอขึ้นรถได้ได้เลยไหม มาไวเกิน ยอยอยอยรถรถ โอ้ยตายใจ อะไรอ่ะ อะไรอ่ะจบงี้แล้ว โอ้นี่กูต้องเล่นใหม่เลยเหรอเนี่ย เอาใหม่เอาใหม่เอาใหม่ โถ่เอ้ย ง่ายตกใจเลย เออรู้แล้ว เออมึงไม่ใช่บอลกูหรอก เอ้าว่าไง เออแกจะแกจะเอาแต่นอนหรือไง ตอนนี้เหรอมีอะไรครับหัวหน้า ข้ามไม่ได้ด้วยนะเราชื่อว่าแจ็คนะครับส่วนไอคนนี้ชื่อว่าบอส แล้วก็ด่าเรายับเลยนะครับเหมือนเราจะทำอะไรสักอย่างหนึ่งผิดพลาดไปเขาก็เลยให้เรากลับไปแก้ไขเอ่อตอนนี้เหรอครับบอสตอนนี้ตอนเที่ยงคืนเนี่ยนะ บ้าหรือเปล่า ใช่แล้วแกมีปัญหาแน่ไอ้ น่าสมเพชไอ้ไอ้ loser ขี้แพ้ โอ้โหด่าแรงเกินไปหรือเปล่าครับบอสแต่ผมก็พอเข้าใจได้โอเคโอเค โอเค ถ้าแกไม่รับสายฉันอีกเนี่ยไอ้เว้ยเอ้ยแกฉันจะส่งแกไปที่จึ๊ดจึ๊ดโอเคครับบอส แล้วฉันพูดอะไรออกไปเนี่ย เอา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 ไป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  ไปด่วนไปด่วน วันนี้ไปให้มันเร็วหน่อยนะ อ้าวจุนแจจุนแจหยิบมาได้ ฝนก็ตกนะครับบอสก็บ่น รอหยิบกุญแจแล้วก็ไปเลยแล้วกัน จะไม่อยากจะโดนหักเงินเดือน อ่ะไป ไปอย่างไว ไม่ปิดบ้านด้วยรอบนี้ ขอโทษที่ทำให้ตกใจนะ คุณอาโอมิน ถึงไว Where is my boss กดวิ่งได้ไหมเนี่ยแบบว่ารีบอะขอรีบๆหน่อยได้ไหม และไอตัวนั้นผมจะต้องหนีมันยังไงอะวิ่งไปที่รถอย่างรวดเร็วอย่างนั้นเหรอ ได้ไหม หรือว่าต้องจุกอยู่ในบ้าน หมายถึงต้องจุกอยู่ในร้านอย่างนี้ปะ ไม่น่าได้นะมันวิ่งเร็วกว่าเรา นาน เสียงอะไร เสียงบ้าอะไรวะ ฉันว่าฉันได้ยินเสียงนั้นเพราะว่าฉันไม่ค่อยได้นอนแน่เลยฉันเหนื่อย จริงครับมันเป็นเรื่องของ การเหนื่อย คุณดาริเปอร์สวัสดีครับ สวัสดีครับสวัสดีครับสวัสดีครับ มาโดนผีหลอกไปด้วยกัน เกมนี้ชื่อว่า That's not my boss นั่นไม่ใช่ BosChoo ของฉัน <laughs> Help me ผมว่านะมันจะต้องมีตอนจบหนึ่งที่เราเนี่ยต้องเดินไปหา เสียงนั้นแน่ๆเลยถ้ามันมีหลายตอนจบนะผมว่าหนึ่งตอนจบที่เราจะต้องเดินไปที่เราจะต้องทำก็คือ นั่นแหละ เดินไปที่เสียงตรงนั้นเอ๊ะอ๋อ เดินไปที่เสียงนั่น แล้วก็ แก้ไขปัญหา ทุกๆอย่าง ที่เกิดขึ้น จะมืบจะมืบ จะมืบ จะมืบคุณดาริปเปอร์ทำอะไรอยู่ เล่นเกมอยู่หรือเปล่า ตอนนี้ก็รอให้ลูกค้ามาคืออะไรอ่ะคือให้มาทำงานตอนนี้เหรอ อะไรอ่ะ ใครเคาะใครเคาะ ใครเคาะใครเคาะ ไอตัวนี้แหละมันจะแดกเรา เอิมผมจะรอดจากที่นี่ยังไงอ่ะ นี่คือคำถามที่ โทรหาบอสแต่บอสไม่รับโอเคโทรหาบอสก่อน เขาเตือนฉันว่าอย่าใช้โทรศัพท์ อ๋อเมื่อกี้บอสเตือนว่าอย่าใช้โทรศัพท์เหรอ งกแม้กระทั่งขาโทร กำลังนั่งฟังคุณบอสอยู่เลยมาโดนผีหลอกไปกับคุณบอสโอ้ยขอบคุณครับ ผมเนี่ยมีความฝันว่าอยากโดนผีหลอกไปพร้อมกับทุกคนนานแล้ว ว่าเฮ้ยบอส ทำไมไม่รับโทรศัพท์เลย คุณพี่ ไปแล้ว Gotta get out of here now. Nothing normal. ขึ้นรถอย่างไววิ่งเลย ไม่สนไม่ฟังไม่อะไรทั้งนั้น มันเอาแน่ มันมาแล้วแต่ว่ารอบนี้ผมว่าผมรอดครับ เออ ชนแม่งเลย เอายังไม่จบด้วย โอ้โหนึกว่ารอดนึกว่านึกว่าจบแล้วนะปกติเกมพวกนี้มันจะจบมันจะจบง่ายแบบนี้แหละ ปิดตะปูปิดตะปู เฮ้ยอ่ะเฮ้ยทำไมกุญแจรถมันวางอยู่ตรงนี้ ผมเพิ่งถึงบ้านไม่ใช่เหรอ ผมจะอึบเอาไว้นะเพราะผมคิดว่ามันน่าจะต้องมี jump scare กูนอนเลยแล้วกัน เฮ้ย call the police โอเคโทรหาตำรวจ อุ้ยมีเสียงคนเดินมา มึงไม่ได้ยินหรือไงอะเขาเดินมาแล้วเนาะ หนูไม่ดีเลย แจ็ค ไอ้แจ็ค วางสายก่อนไปแอบใต้เตียง ตามบทของหนังผี บ้านมันก็ไม่มีที่แอบตัวเสื้อผงเสื้อผ้าฮัลโหล ตำรวจหรือเปล่าครับผมแจ็คแม็กเวล มีเรื่องด่วนครับ เออนี่ตำรวจเองแหละเกิดอะไรขึ้นเนี่ยแจ็คใจเย็นไว้นะบอกเราว่าเกิดอะไรขึ้น เออมันฝนตกครับแล้วก็หัวหน้าผมบอกให้ผมเนี่ยกลับไปทำงานผมก็ไปทำงานครับแล้วผมก็ทำงานอยู่ทันใดนั้นโอ้โห อ่านได้ทันหัวหน้าของนายเหรอ หัวหน้าของนายคือใครแจ็ค เออเฮเลนเกรย์ครับหัวหน้าของผมเองเขามาที่บ้านผมด้วยตัวเองแล้วก็บอกให้ผมเนี่ยกลับไปทำงานแต่มันมีบางอย่างแปลกๆไป นี่นายบอกว่าเฮนรี่เกรย์อย่างนั้นเหรอ ทำไมอะ ใช่ครับเฮนรี่เกรย์หัวหน้าของผมเองทำไมครับเกิดอะไรขึ้นหรือเปล่า อุ้ยกูอยากจะหันหลังมากเลยตอนนี้ <laughs> แจ็คเฮนรี่เกรย์เนี่ยถูกพบว่าตายไปแล้วในอพาร์ตเมนต์คืนนี้ ฉันไม่รู้จะบอกไงดีอ๋อ อะไรนะไม่จริงอะ เขาเพิ่งอยู่ตรงนี้เองเมื่อเป็นเมื่อชั่วโมงที่แล้วฉันบอกบอกให้ผมกลับไปทำงานด้วยซ้ำ ฉันรู้ นี่มันแปลกมากเลย นายเห็นเขาจริงๆใช่ไหม เป็นเสียงของเขาด้วยใช่ไหม เออใช่เลยครับมันเป็นเขาแต่ว่า ถ้ามันใช่ แล้วใครมาที่บ้านของผม เอาล่ะแจ็ค นี่มันจริงจังมากเลยนะเดี๋ยวเราจะส่งคนไปหาที่บ้านนาย อยู่ในบ้านล็อกประตูเอาไว้ โอ้โห ได้ครับเร็วๆหน่อยนะ เออคุณนึกว่ามีใครอยู่ข้างหลังกูซะอีกไม่มีแล้วใช่ไหม คือผมเนี่ย ในความเป็นจริงแล้วผมควรที่จะล็อกประตูแล้วก็อยู่ในห้องเนี้ยไม่ต้องออกไปไหน โทรหาตำรวจอีกทีได้ไหม เอางี้ถ้าผมไม่ออกไปไหนมันจะได้สักตอนจบหนึ่งไหม หรือว่าไม่ได้เราจะรอสัก สักนาทีหนึ่งแล้วกัน แต่ผมคิดว่าคงจะไม่มีอะไร แลกแต้ม วี ไอ พี สองคนแรกคืออะไรนะพี่ BosChoo อ๋อเป็น วี ไอ พี ช่องเลยครับเหมือนแต้ม อ่ะได้แค่สองคนแรกแต่เดี๋ยวที่เหลือเดี๋ยวค่อยแบบว่าค่อยๆเพิ่มมา อันนี้ให้แบบว่าให้สองคนแรกก่อน หมื่นแต้มเอา วี ไอ พี ไปเลย ออกได้ไหมเนี่ย ออกได้ด้วย จึ๊บ จึ๊บ <laughs> ใครวะ บอสทำอะไรอะ โอเคหรือเปล่า เออ เออ nothing normal เลยก็ go down เหมือนห้องนี้มันต้องมีอะไรแปลกๆ ฉันต้องไปก่อนแล้วแหละ บอสอุ้ยมันเปลี่ยนร่าง ไป ไอ้เชี่ยติด ออกออกออกเดี๋ยวนี้เลย ออกเดี๋ยวนี้เลย แม่งเอ้ย ขึ้นรถฝั่งไหนวะ ไหนไม่มีเวลาพอที่จะรอ ตำรวจ ไอตัวนั้นมันมาแล้วเพื่อที่จะฆ่าคุณ เออเพื่อที่จะปกป้องชีวิตของคุณเอาไว้ คุณวิ่งเข้าไปในรถ แล้วก็ขับไปที่ police station แล้วก็บอกเขาทุกอย่างที่เกิดขึ้น ตำรวจเนี่ย เอ้ยเอ้ยมันจะไปแล้ว ตำรวจไม่เชื่อหรอกนะ สุดท้ายแล้วเราก็ ไม่รู้อยู่ดีว่า เกิดอะไรขึ้นกับบอสของเรา ไม่ว่าเวลาจะผ่านไปนานสักแค่ไหน และนี่ ก็คือ That's not my boss โอ้จบไวมากเลย